ปาดพี่น้องครับ ผักตัวครับนี่ ภาษาอีสานเอิ้นผักก้านจองครับ แต่ว่าภาษาไทยนี่เรียกว่าผักพายใหญ่พะนะ โอ้บ่หน่อยเลยทีเดียวครับพ่อพี่น้องครับ พุ่นนอกจากนั้นเบิ่งแน่ครับพุ่นน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเก็บอยู่พอดีครับ บุ้ยสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับ เอาก่อนสิเว้ารายละเอียดต่างๆ ก่อนสิได้ไปเว้าจากับคุณตาเพิ่นเนาะ โอ้เป็นตาสอนให้นะครับอืม เอา มาเว้าจากันจักหน่อยก่อนครับผม ทักทายกันจักหน่อยก่อนเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ที่เคารพรักครับ เกษตรไทยวาไรตี้ครับ แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาอยู่พื้นที่นี่ครับพี่น้องครับอยากให้เบิ่งนี่ปุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ ผักก้านจอง หรือว่าผักพายใหญ่นะครับในภาษาไทยเนาะ สำหรับพื้นที่นี่อยู่หมองใด รายละเอียดต่างๆเฮาจังมาเว้าจากันครับแต่ว่าตอนนี้เกษตรไทยวาไรตี้พร้อมแล้วครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับมื้อนี้ สีผ้าพี่ผ้าน้องไปเก็บผักพายใหญ่นะครับกับคุณตาเพิ่นเนาะเอาบานี้ ทีมงานเฮาลงลุยเลยนะครับ อู้เป็นตาสอนให้ สุดลูกหูลูกตาครับอยู่ท่ามกลาง ครับหน้าเขาอ้อมไปเบิดเลยครับพ่อพี่น้องนะครับ <coughs> แต่ว่าเพิ่นคือบ่ปลูกเขาเลยเพิ่นคือปลูกผักไผ่เนาะเอาลงมานำกันพ่อพี่น้องโอ้ ลมเถอะครับนี่โอ้ยนะครับเอา เป็นตาสอนครับ อ่า โอ้ โอ้คุณครับนอกจากนั้นครับคุณเลยทั้งคุณครับ นะครับ เอาเบื้องต้นครับ สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดีครับโอ้ยครับนี่พ่อใหญ่เนาะนะครับ เอา ป้าตีโตเก็บได้บ่หน่อยครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเนี่ย เออ เอาเบื้องต้น สวัสดีคุณตาเลยคุณตาแนะนำตัวแหน่จักหน่อยคุณตาซื้อหยังครับ
สื่อพง
ซื้อพ่อใหญ่พมเนาะ
ครับครับ <laughs> พยอม
พ่อใหญ่พม เออ เราเป็นอ่าเป็นคนขี้อายแหน่จักหน่อยเราอ่าบ่ค่อยเห็นเรื่องกล้องปานใดเนาะคุณตาพมนี่กำลังเก็บผักเนาะคุณตาพม
ครับครับครับ
เอาแต่ก่อนอื่นเว้าก่อนเว้าเรื่องผักนี่ถามคุณตาพมก่อนว่าพิกัดบ้านบ้านเฮาที่ปลูก ผักพายใหญ่ผักก้านจองนี่ คือหมู่บ้านใดเนาะนี่นะครับ บ้านเฮาบ้านเฮานี่บ้านนี้พื้นที่ปลูก
บ้านบ้านคุยโพ
บ้านคุยโพ
หมู่ที่สิบสาม
หมู่ที่สิบสาม
ตำบลลาด
ตำบลลาดลาดพัฒนา
ครับครับครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะโอ้ครับครับ
ครับครับ
บัดนี้คุณตา เฮาปลูกนี่ปลูกผักพายใหญ่
ครับ
หรือว่าผักก้านจองนี่เฮาปลูก อ่าบริเวณพื้นที่เท่าไหร่คุณตา
ไร่หนึ่งสักครับ
อ๋อประมาณในไร่หนึ่งเนาะ
ไร่ ไร่หนึ่งไร่หนึ่ง
ครับเอา เอามือกล้องแผ่นให้พ่อให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งนะครับบ่หน่อยได้ทีเดียวนะครับหนึ่งใน พื้นที่หนึ่งไร่ครับป๊าดเออส่วนอ้อมนั้นเป็นป่าเขาเนาะ ส่วนทั้งนี้ปลูกอันพืชผักสวนครัวเออให้พ่อให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งน้ำกันเนาะเออเอาแผ่นซ่าๆเนี่ยจักหน่อย เออเดี๋ยวพี่น้องป้องไปเพิ่นสิวินเนาะเอาปลูกผักปลูกมีสีใบได้บ่คุณตากับคุณยายเพิ่นเนาะเอา อ่า สำหรับตรงนี้ผมก็เลยถามคุณตาปกตินี่ อ่าคนไทยหรือว่าคนอีสานบ้านเฮาส่วนมากนี่คันเอาพื้นที่มาเฮ็ดแนวจั่งซี้นี่คันบ่ได้เอาไป เอ่อเฮ็ดหน้านี่ต่างๆนี่ พื้นที่หนึ่งไร่นี่บ่น้อยเด้ คือมาปลูกผักกันจองคือบ่ปลูกข้าวครับผม
มันน้ำเลิกมันเฮ็ดบ่ได้ครับ
โอ้น้ำเลิกนี่เฮ็ดบ่ได้
น้ำน้ำครับครับเฮ็ดมันก็เฮ็ดยาก
หนึ่งนอกจากอันน้ำเลิก
ครับ
เฮ็ดบ่ได้แล้วมันได้รับทราบจากคุณตาว่ามันเป็นเป็นน้ำน้ำหึม
น้ำหึม นะครับ
ขังอยู่บ่เซาอันต่อโอ้ขังอยู่บ่เซาครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
คล้ายๆกับน้ำซับน้ำซึมเนาะเอา
ครับ
นะครับเอา แล้วก็นอกจากนั้นครับบาดนี้ปลูกละปลูกมาได้ยักปีแล้วครับ ประมาณ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
ครับครับครับ
ป้าดผมนึกว่าจะปลูกบ่แม่นตัวนี้
ครับครับประมาณสิบปีแล้วนะ
เออ สิบปีแล้วบาดนี้มันสิงามจังสิตลอดบ่คุณตา
ครับ
ตลอดปีเลยบ่หรือว่ามันสิกลายเป็นต้นน้อยต้น
ผู้ละ
ใหญ่
เหรียญ เออปีใหม่ปีใหม่นี่
ประมาณปีใหม่มันสิหยัง
มันมันสิเบิดแล้ว
หมายถึงว่ามันสิยุบ
ยุบ
โอ้มันสิยุบครับพ่อพี่น้องปีใหม่มันสิยุบเนาะ
ครับ
เอายุบหรอมันยุบลงไปเลย
เฮายำไหมบัดนี้ไถไหมยำไหม
ยำคำว่ายำนี่คือใส่รถไถนี่ยำ
ไถยำ
ยำหน่อยยำมันนี่เป็นจังไดบ่นี่
ยำกับมันน่องแล้วเขาก็เอาน้ำมาใส่มันก็เกิดเอง
เอาเกิดเองเกิดต้นน้อย
เตือนน้อย
โอ้จากต้นน้อยเนาะ
ครับ
โอ้เกิดจากต้นน้อยครับนะครับหลังจากนั้นมันก็เกิดปกติเฮ้า
ครับ
ขึ้นไปนี่ละหลังจากนั้นก็ อ่าเป็นต้นใหญ่แบบนี้ก็จังได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับอย่าให้พ่อพี่น้องป้องไปได้เบิ้งน้ำนะครับเอาจับไว้คุณตาแล้วจักจักหน่อยเนาะ
ครับครับ
เอาบัดนี้คุณตา ในการอ่าเฮาได้ประโยชน์จากนี่นี่ มันเป็นพืชที่สามารถกินได้บ่คุณตา
ครับครับ
กินได้ โอ้เป็นผักชนิดหนึ่ง
ครับ
ได้รับทราบเบื้องต้นเนาะโดยเฉพาะยิ่งคนอีสานนะครับแถวบ้านผมนี่ครับเอิ้นว่า เอ่อ
ผักจองสิ
ผักกันจองเออผักกันจองเนาะ
<laughs> ผักจอง
เอาบานี้บานี้กินกินได้จังไดแน่คุณตา หมายถึงว่า
กิน
ใบใบอ่อนเด้
ใบอ่อนก็กินได้แล้วแต่
ใบอ่อนก็กินได้แบบนี้ครับพี่น้องครับนี่
ครับลำก็กินได้
ใบอ่อนใบอ่อนแบบนี้กินได้นี่
ครับ
ใบที่มันพันอยู่แบบนี้มันเถอะเอออ่อนๆเนาะ
ได้
เออส่วนส่วนอัน อันนี้ก็พอได้อยู่มันเถอะอันนี้ก็พอได้คือกัน
ได้ได้กินได้กินกินได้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 
เออ แต่ว่าหลังจากนั้นแก่เป็นต้นไปนี่ ก็บ่ดีปานไหนมันเถอะ
กินมันยำมะแลกลูกนี่
โอ้มันหยำบ่แหลกโอ้ติ
<laughs> มันใหญ่แล้ว <laughs> มันยำ
โอ้มัน
มันบ่อ่อนแล้วนะมัน
อ่อนบ่อ่อนแล้วเนาะโอ้มันมันแก่แล้วมันแก่แล้วมันเหนียวเด้เออเออมันมันบ่อ่อนเนาะ
ครับครับครับ
เอาบัดนี้นอกจากนั้นนะครับเห็นนี่ดอกเด้บัดนี้
ครับครับ
โอ้เป็นตะสอนให้ครับขออนุญาตว่างพี่น้องป้องไปครับอืม ซึ่งหลายพื้นที่พ่อให้พี่น้องกับพ่อสิมีล่ะแต่ว่ามื้อนี้ผมอัศจรรย์ใจตรงที่ว่าคุณตากับคุณยายเพิ่นคือปลูกได้คักแท้เนี่ยปลูกได้หนึ่งไร่พุ่นแหมมันธรรมดาเนาะปกติเฮาเห็นตามห้วยหนองคลองบึงเนาะอยู่ตามห้องเหมียงต่างๆตามคลองน้ำนะครับนี่นี่คือลักษณะ การการเอ่อ ที่เฮาเก็บไปเนาะบัดนี้เก็บไปนี่คุณตาหลายปะนี่นอกจากเฮาเก็บกินเป็นผักแล้วนี่ เอ่อเฮา เอาไปขายเอาไปหยังต่างจังไดเนี่ยวิธีการ
ขายขายครับเอาไปขายขายส่งตลาด
ขาย ขาย ขายส่งตลาด
ครับครับ
ขายส่งเลยติ
ครับ
มีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมารับ
ครับอยู่ตลาดเนาะครับ
อยู่ตลาดอยู่ตลาดทั้งใดครับ
สารคาม
โอ้ตลาดสารคามเนาะซึ่งซึ่งเฮากับมัดเป็นมัดหลังจากนั้นก็ส่งเพิ่นเลย
นี่แล้วมัด มัดครับ
โอ้ มัดจังได
ตอนนี้ มัดจังสี่ว่ามัด กันร่วมกันเข้ากันแล้วมันก็เป็นโคนซ้ำนี่แหละโคนสิบบาท
เป็นโคนสำนีสิบบาท
ครับครับครับ
หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาไปแบ่งกันกันแล้วแต่เพิ่นวันเถาะโอ้แล้วแต่เพิ่นอ่า
แล้วแต่เพิ่นแล้วเพิ่นเอาไปขายต่อ้
โอ ครับคันสิบบาทบนธรรมดานี่ครับพ่อให้พี่น้องครับนี่เออ
ครับ
นี่ครับเนาะเอาเดี๋ยว นี่ให้พ่อให้พี่น้องป้องไปได้ได้เห็นครับนี่หลังจากนั้น ทางพ่อค้าแม่ขายซึ่งเพิ่นมีขาประจำเนาะเพิ่นก็สิไปแบ่งต่อได้บาทนี้เนาะในการขายเนาะนะครับเอาบาดนี้คุณตาแต่ละมือแต่ละมือนี่เฮาเก็บไปส่งแม่ค้าพ่อขายนี่ เอ่อไปสู้มือบ่หรือว่าต่างๆจังได
บามือไปครับ
บามือไปคือวันเว้นวันครับพ่อพี่น้องครับวันเว้นวันนะครับอ่า
วันเว้นวัน
อ่าแล้วก็นอกจากอ่าวันเว้นวันแล้วบัดนี้เรื่องของการค้าการขายเฮามีพ่อค้าแม่ขายผู้สิมารับเฮาเหรอเนาะ
ครับ
บัดนี้แต่ละมือขายได้ประมาณจักบาทครับอืม
เรียกว่าลังมือกะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ
บุ้ย
นี่เกินนี่
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยเกินนี่แหละลัง
เอาเฉพาะตรงนี้เตี่ย
ครับครับ
เฉพาะตรงนี้เอาบ่ร่วมบักฮุงพระอีตูอหยังต่างเตี่ย
บ่หมู่นั้นบ่ได้เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวอันนั้นก็ไปขายคือกัน
คือกัน
แต่ว่าอันนี้ย่างย่างย่างนี่คือหกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
นี่
แต่เบื้องต้นผมสอบถามจากคุณตาเพิ่นว่าบางปีได้ยินว่าสองสามปีที่ผ่านมาผลปรากฏว่าได้หลายก็นั่น ได้ประมาณมือละเท่าไหร่
พันเอ็ดพันสองนี่บ่อยู่เลยครับล้างมือ
พันเอ็ดพันสองพี่น้องครับปู๊ย ผักก้านจองนี่นะ
<laughs> ครับครับ
เออ
เอาใส่รถไปขายตลาดรถเจ้าของละมือก็เต็มหม้อกอกแล้ว
เต็มหม้อกอก
<laughs>
<laughs> บัดนี้เฮาเก็บตอนไหนเฮาไปส่งตอนไหนบัดนี้
เก็บตอนเช้า
เก็บตอนเช้าๆ
เช้าเก็บตอนเช้าก็มามัดมาทำแล้วย่ำที่ทุ่มหาทุ่มแล้วก็ไปแล้วตลาดครับ
โอ้เก็บตอนเช้านี่เอาไปเก็บไว้ก่อน
ครับครับ
คือเก็บเบิดมื้อเลยบ่
หมอ
เออเก็บ
เก็บมันแดดแล้วก็หยุด
อ๋อมันแดดแล้วก็หยุดโอ้ชาวนาแบบสบายสบายชาวเกษตรกรแบบสบายตัวนี้
ไปมัด <laughs>
คือมาเก็บยามมื้อเช้า
ครับ
หลังจากนั้นปั๊บเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปไว้
มัดไปมัดไป
หลังจากนั้นก็ไปมัดบัดนี้
ไปมัดไปมัด
ไปมัดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นตอนจักทุ่มก็เฮาไปครับ
หกทุ่มเมื่อเมื่อเช้านี่หาหัวหาหกทุ่ม
หกทุ่มโอ้แม่มันตลาดยามมื้อเช้าเนาะ
ตลาดน้ำเช้าลงตลาดเช้าครับ
หกทุ่มเนาะนะครับ
ครับ
เอาบัดนี้เอาเว้าถึงเรื่องต่างๆนะครับการค้าการขายแล้วนะครับเอาบัดนี้ หลายคน เคยกินว่าแซ่บหลายมันต่อเออผมกินนะครับ แซ่บมันต่อเออแต่ว่าพี่น้องป้องปายรวมทั้งพ่อพี่น้องบางพื้นที่นะครับ
ครับ
บางจังหวัดบางภาคนี่
อาจจะบ่มีบ่เคยกิน
บ่เคยกินเด้ ไม่ไม่ไม่มีนอกจากไม่มีแล้วไม่เคยกิน
ครับครับครับ ครับ
เห็นแต่ต้นนะครับก็เลยถามเจ้าว่าเฮ็ดหยังกินได้คุณตานี่ ผักกันจองผักพายใหญ่
กินกับตำบักหุ่งครับ ลาบงัวลาบก้อยไปซะแล้วครับเออ
กินกินดิบๆแทนผักเลยเนี่ย
ออม ครับครับ
โอ้
ออมใส่หนูใส่หยังได้เบิด
เต้เอาเป็นผักสารพัดตัวนี้
แล้วแต่ผู้ที่มัก พัด
หนึ่งคือ
ผู้ลังคนก็จะเอาไปลวกไปผัดไปซะแล้ว
อ๋อครับเอาเอาสรุปว่าคือหนึ่งเป็นผักสด
ครับ
กินกับส้มตำกินกับปนกับแก้วกับลาบกับก้อยได้
ได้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 เบิด
ประการที่สองคือลวก
ครับ
ลวกกับกินเอียงกับหยังก็ได้
ได้เบิด
ปนแก้วต่างๆ
ได้ได้
อันที่สามคือเจ้าว่าถึงเมื่อกี้ออม
เออออม
ออมใส่หยังก็ได้
ออมใส่หยังก็ได้
ใส่นกใส่หนูใส่เนื้อใส่ซีนใส่ไข่ต่างๆได้เบิดวันต่อ
ได้เบิดได้เบิด
โอ้มันเป็นผักสารพัดประโยชน์ต่อ และนอกจากนั้นได้ได้รับทราบนะครับจากทางการแพทย์เพิ่นว่า มันเป็นผักที่อ่าเป็นผักปลอดสาร เป็นผักปลอดสารในคุณตาแล้วก็นอกเอ่อ และนอกจากนั้นนี่มันมียังมีคุณค่าทางสมุนไพรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่คือกันผมก็เลยถามว่า ได้ฉีดหว่านฉีดยาต่างๆอย่างบ่ต่างๆในการปลูกกันอย่าง
ใส่ใส่ปุ๋ยนะครับ
มีแต่ใส่แต่ปุ๋ยซื้อมันเถอะปุ๋ยปุ๋ยสูตรใดสูตรใดพอได้ห้วยนะ
ปุ๋ยปุ๋ย ยูเรียยูเรียสิบหก้
โอ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์พอได้อ้อยอ้อย
สิบหกเป็นศูนย์
บ่ใส่หลายบ่ได้เด้ เออเนาะครับเอาต้องใส่ใส่พอดีพอดีเออต้องใส่พอดีพอดีเนาะอ่า
<laughs> เห็นบ่ อันบ่มีปุ๋ยใส่แล้วมันก็บ่งาม
บ่งามเพราะบันไดเนาะครับเนาะก็ก็ได้อ้อยก็ได้อ้อยนึงเพราะว่าปกติมันก็เป็นพืชน้ำเป็นขี้ตมเป็นอย่างต่างต่างๆเนาะนะครับถือว่าเป็น ผักสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะสำหรับการอยู่การกินเนาะเอาสำหรับพิกัด ตรงนี้เอาคันผู้ใดสีมาเยี่ยมยามคือเห็นรถวุ่นวุ่นวันวันอยู่คักแท้นี่เป็นถนนเส้นจากไสมาไสนี่ครับนี่
ท่าตูม
จาก
นี่ท่าตูม
จากบ้านม่วงบ่นี่
บ้านม่วง
บ้านม่วงน้ำม่วงน้อยเฮาไปท่าตูมเนาะโอ้นี่รถวุ่นวันวุ่นวันครับพ่อพี่น้องป้องไปครับ
ครับ ทั้งคน
นะครับ
ทั้งคนกับความสะพานปากซี่
อ๋อความความสะพานข้ามไปทางคลองชัย
ของใช่
อ๋อใกล้ๆนี่ตัวนี่นี่โอ้ครับครับบ้านนี้ อ่าพิกัดบ้านบ้านหยังก็ครับบ้านหยังก็
ที่พวก
บ้านคุยโพตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมือง
หมู่ หมู่ที่สาม
หมู่ที่สิบสามจังหวัดมหาสารคามเนาะคุณคุณตาพ่มเฮาผู้ใดอยากสิมาก็เลยสะพานมานิดหนึ่งครับหรือว่าเลยบ้านท่าตูมมาก็บ่กี่กิโลผู้ใดอยากมาเบิ่งอ่ะนะผู้ใดอยากมาซื้อสดๆมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็สิตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้เว้ยของแท้เลยคุณตาบัดนี้นะครับเอาเนาะเอา
ครับ
เอ่อเอาบัดนี้หลายคนบอกว่าเอาอยากได้พันธุ์เฮ็ดจังไดแน่ว่าซั่นว่าเออ
พันมันท่านได้มีแล้วเนี่ย
พันธุ์นี่บ่ทันได้มีแต่ว่าคุณตาสิเก็บหมากสุกไว้อยู่ แล้วก็จะร่วมกับ แฮปปี้การเกษตรบัดนี้เสียวในจากคุณตานี่ เอ่อไปเพื่อที่ส่งให้พี่ให้น้องเด้มีอยู่สองอย่างเนาะลักษณะหนึ่งคือใน คำว่าในก็คือเมล็ดนะครับเมล็ดที่
เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นะ
เมล็ดพันธุ์นะครับเนี่ยเขามีเขามีต้นนี้อันนั้นบ่มันมันสิออกจากกระเป๋อตัวนี้ครับนี่ออกจากกระเป๋อตัวนี้มันมันมันสีแก่แต่ว่าอันนี้คือมันอ่อนๆแต่ว่ามันมันสีแก่ครับเพราะแต่แก่เนี่ยมันก็สิเป็น
ครับ
เป็นกระเป๋อเป็นในเนาะ ในนี่ในหลายวันต่อหลายวันต่ออ่าเดี๋ยวอีกอีกอีกประมาณจักเดือนสองเดือนเอาเขาก็ได้ก็คงสิได้ในนะครับเอา
ได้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 
อ่าอันนี้นี่ประการแรกประการที่สองเขามีต้นอ่อนๆนะครับอืมได้รับทราบว่ามีต้นอ่อนๆนี่นี่ลักษณะต้นอ่อนๆแบบนี้ครับนี่ นี่นี่เอาให้พ่อให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่ง มีต้นพันธุ์อ่อนๆแบบจังสีน้ำนี่ง่ายๆนี่เอาไปปักใส่ตมเลยนี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่ครับลักษณะแบบนี้ เอ่อน้ำนะครับสรุปแล้ว การขยายพันธุ์นะครับใส่วิธีสองอย่างคือหนึ่งคือใส่ในหรือเมล็ด
ครับ
อันที่สองคือใส่ต้นพันธุ์แบบนี้
สอง ต้นพันธุ์
เอาผู้ใดอยากได้ก็เอา ผมกับอันคุณตาพ่มเนาะ กสิประสานงานต่างๆกันเนาะครับเพราะว่าก็เป็น อยู่ในเครือของแฮปปี้การเกษตรนะครับเนาะกสีมีสามารถให้พ่อพี่น้องป้องไป เอาไปปลูกแบ่งปันให้พ่อพี่น้องไปปลูกน้ำได้นะครับเอาติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับสำหรับเมล็ดหรือว่าในผักพายใหญ่นะครับ หรือว่าผักก้านจองหรือว่าต้นอ่อนผักก้านจองแบบนี้นะครับเอาติดต่อมากันแล้วกันนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอขอบบุญขอบคุณคุณตาพบเด้อหลายๆนะครับสำหรับมือนี้สำหรับการมาให้สัมภาษณ์ต่างๆเนาะนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆมือต่อไปหนุ่มขวัญชัยพร้อมทีมงานกสิมาทายถ้ำเกี่ยวกับผักตบได้บ่เนี่ยทั้งเก่งไปอีกได้บ่เนี่ยเอาแพทย์ไปเบิ่งแน่บ่เนี่ยอยู่อยู่ใต้ห่มม่วงนี่นี่ผักตบบ่เนี่ย
คุณ คุณพักตบ
ทั้งอีกแบบนึงด้วยเนี่ยผักตบไม่ใช่ผักตบชวานะครับ
คุณพักตบ
เอออันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับเอานะครับเอาสำหรับมื้อนี้เนาะครับเอาขอขอบบุญขอบคุณคุณตาพบหลายๆคร
ฟังนั้นบ่เป็นครับ ครั
บัครับครับคุณตาอยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ้าอายุจักร้อยเศร้าเด้อคุณตาเด้อเอาเอาบ่นี่
บ ไปปะได้เราลูกปันนะ
เออ เอาเอาเอาถือไปก่อนบ่นี่เอาผมสิขออนุญาตเอาล่องล่องเก็บสาธิตการเก็บนะครับเอา เก็บ คุณคือคุณตาให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮ็ดจังไดแน่โอ้นี่นี่ครับพ่อพี่น้องครับ
แต่ว่าเก็บไว้กัน
เออ ได้บรรยากาศครับลุยบรรยากาศกันครับ ตอนนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกำลัง ทำการเก็บนะครับอืม ผักกันจองบู๊ครับเอา ได้บรรยากาศเนาะนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับ เอา นี่นี่ <laughs> ได้บรรยากาศคุณตา <laughs> เอาครับสำหรับวันนี้ครับ แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับมีความสุขหลายครับเพราะว่า สมการแห่งความสุขก็คือ ความสุขเท่ากับเกษตรหรือเกษตรเท่ากับความสุขนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับการปลูกผักพายใหญ่หรือว่าการปลูกผักก้านจองนะครับอ่าก็ให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับเบิ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ประสบการณ์นะครับของการที่คุณตาพมนะครับได้มอบให้กับเฮานะครับได้เบิ่งเนาะเอาจังไดฝากพ่อพี่น้องป้องไปนะครับในการ กดไลค์ครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับแฮปปี้การเกษตร Channel ครับเกษตรไทยวาไรตี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ท่านใดที่กด ติดตามแล้วนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับเอาสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับ ขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับผม บุ้ยเป็นตาสอนให้คุณตาคักคักคักโพดแล้วโพดแล้ว